สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกับ Monkey Game TV อีกครั้งหนึ่งตอนนี้แล้วก็มาอยู่กับเกม Rain Blood โอ้ยชื่อแม่ง เหมาะกับตอนนี้ที่ฝนบ้านกูตกอยู่เลยนะครับ ตอนนี้เราก็มา New Game New Game ไปนะ มันเป็นเกมที่แบบโคตรน่าเล่นอ่ะพูดง่ายๆโคตรน่าเล่นอ่ะ เราจะไม่มีการเลือก normal เลย เราจะไม่มีการเลือก easy อะไรทั้งนั้น แล้วก็จะไม่มีการเลือกระดับความยากอะไรที่สุดทั้งนั้นนะ เราจะมาเลือกกัน ต่ำสุด
什么故事？
ฉันจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง เรื่องอะไรล่ะครับ เรื่องมันเกี่ยวกับ ทางใต้ ทางใต้ประมาณเสาทางใต้นะครับ แล้วก็ไม่มีใครรู้เรื่องจริงของเขา มันเป็นเรื่องที่โด่งดังมาก ใช่ป่าวะ กูแปลไม่ทัน แปลไม่รู้เรื่อง ลอร์ดโบสอะไรเหรอ อ๋อ มีบางคนเคยเห็นมันผ่านเข้ามา เต็มไปด้วยเลือด ที่ที่มันผ่านมาเต็มไปด้วยเลือด
巧合吗？
อย่างไรก็ตาม คาริเบล
组织，
คาริเบลเหรอ คาริเบลล่ะ
知晓无处不在的组织。
กูอยากข้ามอ่ะ
灵玉最后一次与组织接头，便是在此地。
อ้าว ข้ามแล้วนะ มากัน
此地乃是落叶集之外围，弥漫着一股不寻常的气氛。原计划在此地与左上接头后再行动，他怎么还没到？前方有杀气，看来我要先行一步。
เหมือนมาริโอ เกมแม่งน่าเล่น <laughs> โอเค กูรู้เรื่องแล้วเฮ้ยจุ๊บปุ๊บ อะไรอ่ะ อ๋อ spacebar นะครับ กด spacebar จะเป็นอย่างนี้
这座桥好像之前有人将它降了下来。
กด I jump อะไรก็ไม่รู้ ปุ๊บ นี่ ปุ๊บ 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 ฮ่า เมื่อกี้ก็ได้ลองสัมผัสไปแล้วตาหนึ่งนะ แต่แม่ง ค้างแล้วก็เด้งออกมา อะไรเนี่ย เค เค เจ เอ้ย ไอ้เจ้าไม่ได้แดก ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ได้แดกกูหรอก นี่ เอ้า มึงไม่ตายเหรอ อือหือ กระบี่และเทียมทาน มันอยู่ อือ หุย หุย อ้า เฮ้ย แม่เล่นกูแล้วไงล่ะ เล่นกูแล้วไงล่ะ เฮ้ย นี่ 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 อ้า แม่งเฮ้ยแม่งมันว่ะ โอ้ ปุ๊บ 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 อุ้ยอ่ะเฮือ เฮือ เฮือเอออะเออเออโชโชโชอะโชอะโชอะโชเอเค ฮึมจะอะไรกูล่ะอะไรหรอ อือหือ อืออือ อือจะไปไหน จะไปไหนแล้วน้อง อุ้ยหลบหลบ อุ้ยเอาได้แดกกูแล้ว อืม อืมอืมอืม ชุบปุ๊บชุบปุ๊บ ชุบ คือแม่งขยับเอง <laughs> ตอนนี้แม่งขยับเอง ช่างมันตาออก
他们训练有素，绝非普通之众，为何至今从未听说？
เย็ด เย็ด เฮ้ยเอื้อ อ้าวเฮ้ย โอ้โหเป็นถึงวรยุทธ์ตกเหวตาย มันขำอ่ะ มึงลงมานี่ไม่ต้องขำมึงลงมานี่ ลงมานี่ดิอุ๊ยอ้าว กูให้มึงลงมากูให้มึงลงมา แม่ไม่เอาธนูตีหยามกันไปแล้ว อ้าว กด L ไม่ละ อือหือกูใส่ยับแล้วตอนนี้กูยับแล้วเฮ้ยปึ๊บปึ๊บกระโดดหลบ ไอ้เฮียมึงลุมอ่ะ มึงลุมกูไม่ยอม กูตายแล้วกูตายแล้วอ๋อ มีระบบเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ครับ เมื่อกี้มันเคาน์เตอร์ยังไงวะ เอ้าเอ้า มันเว้ยมันเว้ย อืมอืมอืม อืมอืมไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะเฮ้ย เฮ้ยมันอะไรวะน่ะ กูกดอะไรลงไป อืม อืมอืมอืม ทางนี้เว้ย ทางนี้ทางนี้ มึงเป็น archer เหรอ archer เหรอเดี๋ยวมึงเจอ ผ่านแล้ว โดนไปหลาย damage อยู่ <laughs> เล่นไม่เป็นนะครับก็ต้องขออภัยด้วยถ้าใครบอกว่าเอ้ย อ้าวกูเป็นอีกตัวหนึ่งเฉยเลย โอ้โหยัดแม่นี่เท่กว่าเฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ เอาละ มึงคือใครเนี่ย เจ อะไรวะกูไม่ทันวะ โอ้โห โอ้โห มึงคิดว่ากูทำเป็นไหม มึงคิดว่ากูทำเป็นไหม มึงคิดว่ากูทำเป็นไหมไอ้สัตว์เอ้ย ชาร์จชาร์จเพื่อ อ๋อเรียกดาบออกมาเรียกดาบออกมา แล้วก็ ยังไง You can bring up the sword เพื่อปิ้วยิงดาบไปแล้ว อ๋อโอ้กูฟันก็ไม่บอก ฟันก็ไม่บอก มันเสียเวลาจริงๆเลย ไอ้นี่แม่งเหมือนเวอร์จินเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิกูบอกแล้วว่าเดี๋ยวดิ มานี่โอ้โห กดไปตั้งนานแล้ว อุ้ย กู ฟันฟัน เอาลาไปพลังหนวดขาวพลังหนวดขาว อุ้ยเอ็ดแม่อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ นี่ นี่นี่นี่ คิดว่ากูทันไหม อ๋อมันยิงมายิงมาดิ ยิงมาดิ อ้าว เฮือ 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 มันได้แดกกูแล้วล่ะ มันได้แดกกูแล้วล่ะ อุ้ยอ้าวแม่ง ยิงต่อหน้ากูเลย ไปแล้วยังไงต่อ เฮือ เฮือ ยิงก็ไม่โดน ฟันก็ไม่โดนนี่นี่นี่ โดนแล้วไม่ละมึง เฮ้ย อ๋อ ดับเลยกูช้าตั้งนาน ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกูเล่นไม่เป็นเดี๋ยวมึงก่อน เดี๋ยวมึงก่อน เดี๋ยวมึงก่อน อืมอืม อืม อ้ากูตายกูตาย นี่นี่มึงโดนกูแล้ว เดี๋ยวกูต้องเรียกดาบก่อนเฮ้ย ย่าอุ้ย ไปไปมามามันก็เหมือนกับไอ้นี่เลยนะ
这里的敌人会越来越多，不如先去找
ดันเต้อะ เอ๊ะ Devil May Cry อะ
点饭，稍 后再打回此地。
Devil May Cry กับ ไอ้ ดันเต้กับไอ้อะไรวะพี่มันอะเวอร์จิน คล้ายๆคล้ายๆอยู่ นี่กลับมาแล้วกับดันเต้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับดันเต้นะครับ เราก็คงจะได้เห็นพลังอันสุดยอดของดันเต้กันนะตอนนี้นะและจุดๆนี้อ้าวนั่นเห็นไหมพี่มันมาช่วยละ นี่ อะไรวะ เรียบร้อยไปดิเจอกันฆ่ากันเอง อะไรอ่ะ จู้ แม่งมันนะครับโอ้โหไม่ฟันแบบโชะเชะโชะเชะชงเช่งเลยทีเดียว นะจุดนี้ นี่ดูเหมือนเป็นสถานที่ที่เยี่ยมเลยนะครับที่เราจะพักผ่อนกันมันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเลยไปไงต่อ ไม่รู้แปลว่าอะไร <laughs> ช่างแม่งไอ้เหี้ยขี้เกียจแปลแล้วไปเลย ข้าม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  ยังไงอ่ะอ๋อให้กูกด ที่อะไรอ่ะ อ๋อ item ดิ item ไม่มีที่อะไรเลย อันนี้อะไร skill แล้วกูอัพอะไรได้บ้างเนี่ย 4,000 3,000 4,000 เนี่ยไม่อย่างแพง โชเชะโชเชะ นี่กูเล่นได้ตัวเดียวเหรอ แล้วไอ้หน้าเหลืองอ่ะ อัปเกรดไม่ได้ต้องมีลูกไฟ 2,000 แล้วมันจะให้เรือเงินมาทำไมวะ เรือเงินเพื่ออะไรเนี่ยช่างแม่ง อันนี้รีบๆเดินไอเทมไม่มีอะไรแล้ว อันนี้อะไรวะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วนะครับ มันก็มีการเปลี่ยนตัวตรงนี้ <laughs> อ๋อ กูเล่นเป็นดันเต้เนี่ย อุ้ยเหี้ยไฟกระพริบ ไปต่อกันดีกว่า action โอ้ยไม่มี เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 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 มันไม่มีแบบดูโอด้วยอ่ะ โอ้เจ๋งเจ๋งเดี๋ยวต้องมีเซเลบครับ เซเลบ คลิปหน้ามันไม่มีเซเลบมันอยู่ไม่ได้จริงๆ มันต้องมีเซเลบแน่นอนครับ ก็ตอนนี้ก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาต่อกันในคลิปหน้านะครับ ใครที่ สนใจอยากจะติดตามผลงาน ก็ Subscribe ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมกันครับ สวัสดีครับ